สำหรับสะพานลอยอ่าอยู่หน้าบ้านดีไหมอ่าถ้าเป็นสะพานลอยเนี่ยแทบจะร้อยทั้งร้อยเลยนะครับปกติแล้วคือเสีย นะครับเนื่องจากว่ามันจะถูกบังกระแสถ้าอยู่บริเวณด้านหน้าตรงๆเลยนะ เรียกว่าบังกระแสนะครับวิธีการในการแก้ไขที่พอทำได้นะถ้ารีโนเวทใหญ่ถ้าเป็นตึกแถวสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นกันศาสตร์ด้านหน้าที่เป็นปูนเนี่ยถ้ารีโนเวทแนะนำให้เอากันศาสตร์ด้านหน้าออก แล้วก็ทำการเสริมด้วยแสงไฟทำให้พื้นที่หน้าบ้านของเราโดดเด่นสว่างมากที่สุดอันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้นะครับถ้าอยู่บริเวณตรงกับสะพานลอยเลยนะตรงกับสะพานลอยเลย คราวนี้ถ้าร้านของเราอยู่ก่อน หรือหลังสะพานลอยอันนี้มีประเด็นนะครับ ถ้าร้านของเราอยู่ก่อนหรือหลังสะพานลอยมีทั้งดีและเสียถ้าสะพานลอยอยู่แบบนี้นะ นี่เลย ถ้าบ้านของเราเนี่ยอยู่ก่อนสะพานลอยก่อนทางขึ้นนะอันนี้เป็นทำเลที่ถ้าเป็นการค้าเลือกได้เลยเป็นทำเลเฮงเป็นทำเลเฮงคนผ่านไปผ่านมาเห็นแน่นอนนะครับเห็นแน่นอนแต่ต้องดูทิศทางการเดินรถด้วยนะครับต้องชิดฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายมือของเรานะ ในทางกลับกันถ้าร้านของเราอยู่หลังสะพานลอยอันนี้ในทางฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าเป็นทำเลซวยซวยก็คือไม่ดีเพราะว่าเวลาที่ผู้คนขับรถผ่านมาเนี่ยเป็นไงครับสะพานลอยมันบัง และสะพานลอยเมืองไทยก็คือฐานเขาจะกว้างสะพานลอยบังก็จะมองไม่เห็นร้านของเรานะครับอันนี้ก็คือจะต้องทำการปรับแก้ก็คือเหมือนที่บอกหนึ่งเพิ่มแสงสว่างสองสร้างความโดดเด่นสามถ้าเป็นป้ายต้องชูป้ายให้สูง นะครับโดดเด่น ให้คนเห็นมาแต่ไกลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเรื่องของวิธีการทิศทางการเดินรถด้วยว่าเดินรถทางไหนนะอันนี้เป็นหลักการนะครับ